มื้อนี้เป็นมื้อ
เออโหสิให้แล้ว
สันวันดีของปีใหม่ไทยเนาะแซ่บ
มาป่า
นี่
เปิดสายยางเข้ามา
แม่นบอกแม่ตู้กินก่อนหลายๆพี่น้อง
ส่วนก่อน เขาหลาย สิได้มีโชคมีลาภเนาะวัยรุ่น
แม่นมีโชคมีลาภช่วงปีใหม่นี่เนาะปีใหม่ไทย
ปีใหม่ไทย อันงานบุญหลายเด้วัยรุ่นช่วงสงกรานต์
คือกัน มักเพียมักเลียดไปก่อน
อืม
ให้มันเนื้อแข
ก่อน ก็พอ็ดีละบนกับครอบครัว
งๆงัวหน่อยเสียมบ่
ก็ได้ผู้เฒ่าพี่น้อง
แต่ว่ามัก มักแบบนี้มันเนื้อมันได้แข็งเข้มๆ
กับกับ
เรื่องผมนี่บ่ต้องถาม ความนัวแซ่บ
จ้าหวัดดีจ้า วันนี้วันสงกรานต์เนาะจ้ะเนาะ สงกรานต์ก็มื้อนี้วันที่เท่าใดแล้วล่ะ
สิบสามหรือสิบสี่นี่แม่ตู้
อัน นี่อัน ใส่ข้าว
นึ่งข้าวใหม่ๆใส่ข้าว
จ้ะใส่ข้าวร้อนๆของของข้าวงามๆของคุณนิโคจ้ะ
แม่นมื้อนี้บ่ได้ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี สุหม่องสุบอนครับสวัสดีพี่ๆน้องบ้านไกลบ้านไกล บ้านไทยบ้านลาวอยู่หรือว่าอยู่ต่างประเทศก็ดี มื้อนี้เป็นช่วงสงกรานต์ครับช่วงฤดูกาลนี่
แม่น ช่วง
เมตู้ขันเหลียงๆนี่บ่แม่นขันเงินขันหยังเด้อว่าเตี้ย
สงกรานต์ <laughs> อันนี้ขันแม่ตู้สิมาเฮ็ดอันน้ำหอมสงพ่อสงแม่แม่จ้ะสิเอิ้นออกมากินข้าวอยู่ทุ่งนานำมันจั่งบรรยากาศดี
แม่น
<laughs> อยู่
แม่น
อยู่อันเถียงนาอิสานบ้านดงน้อยมันเย็นดีเนาะสิเอิ้น
แม่นบรรยากาศมันก็ถือว่าโอเคอยู่ได้อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเฮา
สิเอิ้นพ่อเอิ้นแม่มากินข้าวแล้วก็เป็นเทศกาลสงกรานต์ก็สิสรงน้ำให้แม่นให้อยู่ดีมีแรงนำลูกนำหลาน
แม่น สงน้ำให้พ่อให้แม่สงญาติพี่น้อง พี่น้องบ้านเฮากลับจาก จากกรุงเทพกรุงไทยมาก็สิมาสงน้ำสงพ่อสงแม่แล้วก็จังสิไปหาเล่นหาเที่ยวเนาะ บางบ้านมันก็สิมีหมอลำใหญ่บางบ้านก็สิเป็นม่วนๆนำกันนะครับ สวัสดีครับสวัสดีเป็นทางการครับ มือว่านนี่มือ คำคำ พระเจ้าเฮ็ดงัวพันพูด ขางัวเฮ็ดลมงัวเป็นพูดก็เลยนี่แหละครับแนวใส่ง่ายเฮาตอนเช้า พ่อรดน้ำดำหัวให้ผู้ให้พ่อให้แม่เราก็สิเฮ็ดแนวอยู่ในกินนี่ครับ
สิได้มีโชคมีลาภเนาะวัยรุ่น
แม่นมีโชคมีลาภพี่น้องบ้านเฮาก็ผู้ติดตามผู้เพิ่นเขามาเบิ่งอิสานบ้านน้อยก็สิมีโชคมีลาภช่วงปีใหม่ นี่เนาะปีใหม่ไทยแม่นประมาณนี้ครับ
ปีใหม่ไทย
จะได้ก็ทำมากินลาบน้ำพี่รุ่นน้ำมีตู้เนาะทีมงานนะครับมื้อนี้แซ่บๆกันช่วงตอนเช้าๆครับ
ปีใหม่ ปีใหม่
ก็รอพ่อรอแม่รอพี่น้องเพิ่นสิออกมา ก็สิเฮ็ดแนวอยู่ได้กินเฮ็ดหั่นเนี่ยหั่นหยังท่าเนาะ ก็จังมาแต่ สุกเล็กน้ำพี่รุ่นแซ่บๆน้ำกันเช้านี้ครับ
วัยรุ่นสิลงมือซอยเฮ็ดซกเล็กไว้จ้ะ
งัวน้อย
ก็สิเฮ็ดสุกนำอยู่ดอก
งัวไทยกี่เด้อบุนี่
อือว่าแต่กี้น้อยว่าติ
มื้อคืนเอามาก็แม่น สินมีแต่สินแก่นขอหล่อพี่น้องเอ้ย
พอดีละ
นี่เพียเลียด สิไปเฮ็ดสุกกันยังไม่เฮ็ดกิน
บูสุกซะก่อนแล้วก็
เพียมัน
อัน
นี่
ไปเฮ็ดซกเล็กแล้วก็ไปขั่วนำก็ได้
พี่น้อง ทั้งสุกทั้งดิบแล้วแม่ตู้
เนาะ
ไก่ไฟข่อยบ่ใครมักปานนี้ดอก
รุ่นกำลังสิลงมือหั่นจ้ะ สิน
แขนโคลอ
เออสิ้นแขนเนาะจะว่าบ่
แม่น
สิ้นงัวน้อย
มื้อนี้สิเฮ็ดซกเล็ก สด ขมๆสิบ่คักปานใดติซั่นเด้
ไปรุ่นซอยก่อนเด้อจ้ะ ถ้าเพิ่มซิมเจ้าเฮ็ดแจ่วซะก่อน
จังแซ่บพอดี
แม่น ข้อยก็สิไปหาผักหาหยัง
ฮะแม่นแม่นมีตู้เอาเพียไปอุ่นให้ในเด้อมีตู้
โอ้เพียไปอุ่นให้ก่อนขั้นแรกเนาะ
แม่นแม่นแม่นพอได้จุเนี่ย
ผู้เฒ่าคือนั่นออกมาแท้
จังว่า
เอาเฮ็ดท่า
สิบ่ได้ส่งน้ำสองคนเนาะ
<laughs> เอาเฮ็ดท่าก่อน
เจ้าส่งข่อยข่อยส่งเจ้านี่บ่
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ็ดท่ากันผู้เฒ่ากับผู้เฒ่ากับอัน
อืม ภารกิจคือกัน
อันงานบุญหลายเด้วัยรุ่นช่วงสงกรานต์
แม่น ลูกเต้าเล่าหลานเพิ่นมาผู้นั้นมาผู้นี้มาเนาะ
แม่น งานผู้นั้นผู้นี้มาเอิ้นจั่งซี้แหม
แม่นก็
งานงานบุญหลายช่วงช่วงบุญสงกรานต์เนี่ย
ก็ว่าล่ะ เทศกาลปีใหม่ของ
เอาเดี๋ยวข้อยสิโทรเข้าไปเอิ้นอีกก่อนเดี๋ยวข้อยแล่นเข้าไปเอิ้นอีกจักคราวเนาะ
อีสานบ้านเฮาเนาะ อืมอืม
เฮ็ดไว้เจ้า แม่ตู้เห็นดอกคูณงามเลย แม่ตู้ก็สิเอามา สรงน้ำพ่อแม่สิได้ค้ำคูณ นี่จ้ะเหลียงงามคัก มาทางนี้พอยินรุ่นก็เอาอยู่บุบุ <laughs> ทั้งซอยทั้งซิม <laughs> โอ้ยคือเอาบุญคักแต่พ่อใหญ่รุ่นก็เลยเนาะ
เจ้ายิ้มเหรอเพิ่นว่า
ซอยแล้วก็ซิมไปนำ เฮ็ดแจ่วไปล่ะ
มื้อนี้บ่เฮ็ดแจ่วสิเฮ็ด
อ๋อ
นี่ก่อน
เดี๋ยวพาไปเบิ่งใกล้ๆจ้ะ
สิจงเล็กน้อยอยู่ดอก
สิ
สิมักเพียมักเลียดไปก่อน
อืมหมักไว้ก่อน
ให้มันเนี่ยแข็ง
ก็พอดีละหมักไว้ตามผู้เฒ่าออกมาเนาะ
ๆแม่น
เอาเลียดหมักไว้นำติแม่นบ่อ๋อฟักเพียแล้วจ้ะสิงัวแฉนๆนี่คักปานหยังเด้เนาะ
แม่น งัวไทยน้อยเนาะแม่น
หมักไว้ก่อนติพะยรุ่นแม่นบ่ให้มันแฉนๆติจังเฮ็ดสุกเล็กแม่นบ่
นี่ นี่ล่ะแม่น มื้อคืนตกพูดกันกับม่วน เบ้าแหยมกับอัน แม่น้องวันศิลป์กันตกอยู่ พันหนึ่งสี่คนคนละสองร้อยห้าสิบนี่
อ๋อให้
มักเพียมักเลียดไปก่อน
ให้พะยรุ่นหมักเปียหมักเดียดไว้ก่อนเด้อจ้ะ น้องไอ้กำลังออกมาจ้ะ
สวัสดีจ้าแม่น้องไออีสานบ้านดงน้อยจ้ะ ได้อีหลอกที่วันฝากอีหลอกมาให้พี่น้อง <laughs> ว่าสิมาแจกสู่หมู่กินเพิ่นลืมยานางซ้ำแต่สิบ่ได้แจกล่ะคือมื้อนี้ไข่มดแดงมาพอก จ้ะ ถ้าพ่อกับแม่อยู่กำลังมาน้ำก้นจ้ะ
มื้อนี้แม่ยายตู่มีคนดังมาดังแทนเด้อจ้ะ
สวัสดีครับพี่น้อง
อ่าแอดมินน้อง นี่สิมากินข้าวอยู่ทงนี่ล่ะเทศกาลสงกรานต์จะหยุดงาน โอ้ติดอยู่ตัวน้อง <laughs> ดังไฟติดอยู่ <laughs>
สวัสดีครับ
<laughs> ไปเดี๋ยวก็ไปอยู่ทำงานทำการทางระยอง
โอ้
พ่อไปพ่อมาบอกว่าว่า
พอไปพอมาครับ
ปะทู
อยู่พู้นก็จั่งว่าล่ะเนาะ แนวอยู่แนวกินคนนี่หลายคัก <chuckles> นะครับเนาะ
หลายครั้งที่ไปพ่อคนหลายๆนี่ตื่นเต้นแน่บ่ไปไปเฮ็ดงานใหม่ๆนี่เห็นว่า
ไป ไปอยู่ใหม่ก็โอ้ปรับตัวทันได้ปานใดล่ะครับ <chuckles>
แม่นแต่ว่าต่อต่อไปก็สิ
แม่นปรับตัว
เดี๋ยวนี้ก็สิพอเรื่องแหน่อยู่ที่กับไอ้ทีมงานกับอันหมู่กลุ่มที่เฮ็ดงานนำกัน
ก็พอเว้านำกันไปฮอดพู้นบ่อึดดอกหมู่
เตี้ย
<coughs> จักมันมาทางใดแหน่มาทางนี่ล่ะบ้านทาง
มี
มีทางบ้านเรามีคนทางบ้านเราแหล้ว
เตี้ย อันหมู่ผู้ชายหมู่ผู้หญิงล่ะบัดนี้
แม่น เทิงผู้ชายเทิงผู้หญิง
โอ้เตี้ย
<laughs> แม่นแล้ว
<laughs>
บ่อึดไปหางานนำกันมีแต่คนไปหางานทางพู้นหลาย
เตี้ย มีแต่คนทางอีสานบ้านเฮาเนี่ยเตี้ย
แม่นครับ
โอ้ก็สิพอไปพอมาสู่เด้อไปเฮ็ดการเฮ็ดงานเพิ่นว่าแล้วเฮาไป
ครับ
ต่างบ้านต่างหน้าไปบางเที่ยมันก็สิค่อยปรับเข้ากับเขาเจ้าเนาะ
คนบ้านเดียวกัน
แม่นคนบ้านเดียวกันหลาย
มีแต่คนบ้านเดียวกัน
แม่นแม่น
อืม
ล่ะพี่น้อง เพิ่นว่า
อืม
มีแต่หมู่กันเบิดอะอยู่พู้น
ไปไปพ้ออยู่พุ่น
บางเที่ยก็เว้าไทยบ่คล่องปานใดก็ดี
อืมโอ๊ยมีแต่เว้าลาวเลย
เตี้ยอีสานบ้านเฮาเอ้ย
มีแต่เว้าบ้านเฮา
<laughs> มีแต่เว้าลาวเลย
ถนัดมากเลยเห็นบ่
<laughs>
โอ้ยแตะเกียนลุงรุ่นไปยุ่งเขตโอ้ยขึ้นยากคักอันดับแรกคือเว้าไทยแหมเว้าภาษาภาคกลางแหมเพิ่นว่าแหม
อืม แต่หัวหน้าก็หัวหน้าอีสานเนาะเว้าลาวก็แจ๋วแจ๋วอยู่ <laughs> อืม
เตี้ย โอ้จังซั่นโอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อที่เพิ่น
มีแต่ คนภาคอีสานเรานี่ล่ะ <coughs> แม่น
แม่นแม่นบางคนนี่คนอีสานก็เว้าไทยว่ามันแก็บแผ่นก็บ่ปานเด้แต่ว่าแม่นก็บ่ว่าเนาะการงาน
แม่น แม่น
เอาสู่ไปไป
ครับ
มื้อนี้มากินมื้อนี้ลุงรุ่นเฮ็ดอัน
เฮ็ดลาบบ่
งัวน้อยเจียกต้มไปทาเด้
โอ้
มักเลียดมักเพียไปทาแล้วแม่น้อง
บ่ได้กินโดนแล้ว
ไอ้กำลังเฮ็ดหยังบ่นี่
เจียงอีหลอก
เห็นอยู่หรอก
แต่ว่าแซ่
ลูกชายหลาไปไสก็ลูกชายหลาบ่ทันมาแม่นบ่มื้อนี้
แซ่แข็งไว้ ใส่หลาบ่ทันมา
โอ้
มีบ่กินน้ำโมมันล่ะ
แกงหยังก็
เจียงอีหลอกพี่วันเพิ่นฝากมาตาพุ่นละเชียงใหม่พุ่นเด้บ่อนไก่เด้พี่น้อง
โอ้
<laughs> ไม่ได้แซ่เชียงใหม่
ปาด จากภาคเหนือลงภาคอีสาน
แม่นเพิ่นอยากให้ได้กินหลายฝากมาว่าส้องรอบรอบแรกมันเน่า
โอ โอ้
รอบสองจังได้กินจ้ะ
โอ้ขอบคุณหลายๆเด้อพี่วันที่ส่งอีหลอกอีล้อมมาให้กับหมู่ทีมงานได้กินเนาะ
แม่นอยู่ ยามบักลำไยเราก็ส่งบักลำไยมาให้กินพี่น้อง
แม่นแม่นเพิ่นมีสวนเพิ่นบ่
น่ะ
บ่อยากเนาะเพิ่นว่า
แม่น มีสวนลำไยอยู่เชียงใหม่พุ่นล่ะ
เอาให้แม่น้องไอ้เฮ็ดแต่ข้าวก่อน
แซ่บแล้วพี่น้องแซ่บแล้วแกงอีหลอก
มีหยัง มีหยังลงแหน่ผักขาตินี่
ผักขาผักอีตูไข่ม้ดแดงลงไปเรียบร้อยแล้ว
โอ แกงอีหลอก
แม่น
เนาะ
อีหลอกอีไล่ที่ปลูก <laughs> ที่ปลูก
ไปกันเรียบร้อยแล้วก็สิ
ปรุงตัว
วัยรุ่นก็สิได้เฮ็ดอัน งูน้อยเจียกต้มสู่
ต่อติ
พ่อสู่แม่สู่ลูกสู่หลานกินมื้อนี้
อันนี้เฮาสิมาเฮ็ด
มักเพียมักเลียด
เฮ็ดหยังนี่ว่าหน่อยจากต้ม
แม่น งูน้อยเจียกต้มมักเพียมักเลียดโลดเด้
มักเพียมักเลียดไปทีนี่
แม่น
เอามานี่ เพียมักเลียดไปก่อนพันพี่น้อง
ข้าวคั่วนี่ลงสองช้อนเต็มๆเลยมันสิความหอมโอ้ยหอมข้าวคั่วห่วยพี่น้องเอ้ย
แซ่บอยู่นำข้าวคั่วนี่แล้วคันเฮ็ดลาบเฮ็ดก้อย
แม่น ชูรสนี่อย่าลืม
อืม <laughs> ปฏิว่าใส่แต่ข้าวคั่วมันยังจังแซ่บเลยว่าเด้ล่ะ
เกียร์มาเกียร์มาแน่เล็กน้อย
เออ แซ่บนำกันหมดพี่น้องแต่ว่าข้าวคั่วมันสิเด่นมันสิหอมจ้ะ
พริกผง แม่น
กับพริกป่นนี่คันคั่วใหม่ๆหอมๆ
น้ำปลาเล็กน้อย
มึ
ผักซี่กิน
เอา
ต้นหอม
ลงไปโรยลงไป หอมพี่น้อง
ฟังแต่เสียงนกกาเว้าโลดโอ้โหนะ
<laughs> หอมถือกินลงไปโอ้ยเข้ากันลงไปพริกป่นกับข้าวคั่ว
ง่วหน่อยจากสมมุติว่า
อืม หอมคัก
ไปเอาสอนมาไปมาเฮาจะมาซิม
สั่นมาสั่นมา
เรื่องผมนี่บ่ต้องถามกันเพิ่นรุ่นเฮ็ดนะ
อืม
ผมตายบ่เลี้ยงเพิ่นว่า
อืม แต่แซ่บครับพี่น้องเอ้ย
เองสิบ่ใส่เผ็ดเพราะว่า พอเราบ่ใครมักเผ็ดไหม มีเสียงเราบ่กินเผ็ดตัว
มันมักดอกเรากินบ่ได้ <laughs> เรากินบ่ได้เรามักอยู่เรากินเผ็ดบ่ได้ผู้เฒ่าพี่น้อง
แม่น แต่ว่ามัก มักแบบนี้มันเนื้อมันสิแข็งแก่น
อืม
ยำกรุบกรุบกรุบกรอบพร้อมเด้
กรอบเสียคันเฮามักมันเพียมักเลียดไป
แม่น แม่นแม่น
นะชิมมันกันนะ
เอาวุ้นชิมก่อน
มันชิมก่อน
เดี๋ยวคนจักบาทก่อน
โอ้ยมาซิมมาซิมพี่น้องบ่เนี่ย
โอ้เนี่ยเป็นตะเกียนครับ มา
มาซิมน้ำกันเด
ซีมตอน้นี้แข็งนี่ล่ะ
อพี่น้อง อืม
ไหนแข็งนี่ล่ะพี่น้อง
อืม
เข้มๆนี่ล่ะ
ยำกับกับเลย
แม่น มาเด้อ เอฟ ซี สมองสมบอนครับ มื้อนี้บุญสงกรานต์ สงกรานต์บ้านเฮา
บุญสงกรานต์
แม่น
นี่เฮาสิสรงน้ำพ่อแม่
แม่น อืม
อย่างไร
เรื่องผมบ่ต้องถาม
อืม
ความนัวแซ่บ
ผมตายบ่เลี้ยง
ไปซิมบ่
พันไปซิมไป
<laughs> ซิมมันก็น่า
ตัวนี้ว่าบ่พันหรอกบ่บ่รอดหรอกบ่นั่นหรอก
<laughs> บ่หลอด บ่หลอด
แม่น
บ่รอดหรอกจั่งใดก็แซ่บ
บ่หลอดพะนะ
แม่น
นี่บ่หลอดลงรุ่นว่า
บ่นัวบ่พัน
บ่บ่หลอดทางสิบ่แซ่บพะนะ
ผ่านตลอด อืม
หืม กินมันก็น่าไป
บ่มีแนวเติมอยู่ดอก
กรุงเทพโดนบ่ได้กิน
เอาทำนี่ละ
อืม
บีแท้เลยได้ไป ของแท้เลยเด้
ยังไง
แซ่บครับ
โอ้ย
<laughs> ขมขมนี่ขม
แซ่บ
ขมได้การบ่
แซ่บเลย แม่งขมแซ่บ
อืม
ครับ
บีของแท้มันขมมันนัวแบบ
เฮ็ดเจียวบน
อืม
แก้วบ่ต้องไว้ตัวพอมันแซ่บอยู่แล้ว
เอา
มาเอาหมอมาเฮ็ดหมู่เฮ็ดหมู่
เดี๋ยวบ่ต้องเอาเลยตัวเฮาบัดนี้
บ่ต้องมีแก้ว
เอา
ขมพอดี
แม่นๆ
ผมพอดี
ผู้บ่กินดิบก็เฮ็ดสุกนำ
น้อง
อืม
มา
เอามาหมอมาขัวละ
เอาไปคั่วอีละ
มาพี่น้องบัดนี้โอ้
หมู่หนึ่งไปคั่วเด้อ
ยมื้อหนึ่งไปขัว
แม่น
มื้อหนึ่งกินดิบขัวก็แซ่บคือกันจ้ะเฮ็ดก้อยเฮ็ดง้อหน่อยเจียกต้มแล้วเขาก็ไปเฮ็ดก้อยขัว
อืม แล้วแต่ผู้มัก แต่ แต่วัยรุ่นนี่อย่าไก่ไฟเถอะมันบ่แซ่บมันหยาบ
สายตรงมันสิมันสิหยาบ
<laughs>
<laughs> มันหยาบอีหลีเด้พี่น้อง
แม่น
คันคันกินสดๆนี่มันสิพลอยจ้ะ
คอยหยำกรุบๆดีดีตัว
แม่น สำหรับสำหรับผู้บ่กินดิบเฮาก็หยาบมันได้ก็ต้องอดเอา
อืม
กินจังซั่นล่ะพี่น้อง
เคยกินว่าติ
แม่น มาเด้อพี่น้อง
ไรนุ
กินงัวหน่อยเจียกต้มน้ำกัน ทางนั้นสุกจ้ะ ทางนี้ผักเข้าถาดหนึ่งอันนี้แกงอีหลอกจ้ะ แกงอีหลอกพี่วันฝากมาให้ มาเด้อพี่น้องมากินน้ำกันแซ่บๆน้ำกันจ้ะมื้อนี้ ไปดอกเฮา อันนี้เลยนั่นเด็กนั่ง น้อง
ผมสุดยอดดี
มาเด้อจ้ะ เสียบแกงอีหลอกพะนะ
กินแกงอีหลอกน้ำกันเด้อ แซ่บแซ่บ
แกงอีหลอกมาแต่เชียงใหม่พุ่นเด้ ที่บ้านฝากมาให้ย่านบ่ได้กิน เนาบรรลุนก็ยังฝากมาอีกอยู่
เด็กหนุ่ม
ย่านบ่ได้กินพุ่นน่ะ
วันนี้ได้กินแล้ว แต่ว่าได้กินบ่อีหลอกอ่ะ
ไว้กลุ่มต้น
กินกับลาบ
จะห่วยเนาะ
มันนั่งก็ไปแจงตู้มันในบ้านกินเลย
น้ำเขาแล้วเขาก็สิไปสงน้ำ ผู้เฒ่าพ่อแม่ ให้นอนตัวสามเฒ่า สูงยืนห้าสิล่ะอยู่ในบ้านมันร้อน อยู่ในอากาศดีเย็นสบายจ้ะ
เดี๋ยวไม่ได้เปิดปั๊มน้ำหัวดูเลยสิน้องเฮา
เปิดปั๊ม
สายยางสี
น้ำก็บ่ไหลพี่น้องบ่หยังดอก
อากาศยังเย็น
สายยางสีเอาขึ้นสร้างรถเลย
ต้องประหยัดเอาในบ้าน หดบ่ได้ห้ามห้ามแล่นหนีว่ากันบอกกันห้ามแล่นหนี มันเป็นบ่เปียงน้ำ
ลูกหลานก็บ่ห้อมปานใดเด้อจ้ะมาบ่ครบ
แม่น
แม่นเพราะว่าภารกิจบางคนก็
บ่คือกัน
ดีได้หยุด หลายมื้อจังซี่นะ
มาได้พี่สมองสบอนครับ แซ่บๆเหมือนกัน ผู้น้อยจะต้มกับ อย่างนี้ลวก
มันเนี้ยเปิดน้ำหดรถ <laughs> ห่อนกันเลย
อันนี้หม่ำเด้อนี่เด้อ
เดี๋ยวนี้เปียงน้ำ
แกงอีหลอกมันก็บ่เละตัวมันก็
สิหอดมันก็เด้อ
แม่น
ว่ามันก็แซ่บอยู่ขนาดนั้น
เอามาหอดกันลวก
อันนี้แล้ว
มาหอดกันลวกใส่ตู้เย็นไว้เลย
เนื้อเกียน
เพราะว่ายานมันนั่น
เนื้อมักเปียมักเลียดนี่กรอบดีดี
มันน่ะก็ต้ม
อืม มา
ไปยังนวล
ตอนแม่นเนาะ รดน้ำกันแล้ว โอ้ยมันหอมจ้ะ บ่มันคือ
จะได้เดี๋ยวก่อน
คืออีหลอกบ้านเฮาเด้อีหลอก
ให้ ให้พ่อให้แม่ให้ลูกให้หลานกินข้าวกันเด้อครับเดี๋ยวจังมาค่อยส่งน้ำน้ำพี่รุ่นน้ำพี่น้ำน้องน้ำกันครับ เดี๋ยวอนุญาตขอกินข้าวข้าวเดี๋ยวครับ
อัน
อ้าวพี่น้องกินหลังจากกินข้าวกินน้ำสับปลาเรียบร้อยแล้วอิ่มน้ำสำราญแล้ววันนี้ก็สิได้เวลาส่งน้ำพ่อน้ำแม่เนาะเป็นประเพณีของอิสานบ้านเฮา บุญสงกรานต์ครับมื้อนี้ก็สิสงน้ำบ่ว่าที่แม่ยังมีตู้คือซองแต่
อันงูเขียวก็อยากมาสงน้ำ
โอ้เพิ่นทราบ
เพิ่นมาให้โชค
แม่น
ว่าได้ดอก
ให้ลาภ
มาให้โชค
เพิ่นมาให้โชคให้ลาภ
เพิ่นเห็นเฮาสิสงน้ำพ่อแม่เพิ่น
อ่า
แม่นแม่น
ก็อยากมาคือกัน
อ่าอยากมาสง
เอาเอาพากันมาเข้ามาสงน้ำพอนะแม่
อันเดี๋ยวค่อยเอิ้นก่อน
หือ
มาเด้อน้องมะลิกับน้อง
น้องมะลิที่ใส่ให้
ชายกับแอดมินตั้ม
อืม
น้องมะลิใส่ขันไว้ให้
แม่น แม่นน้อง
อืม
ใส่ขันไว้ให้เฮา
มะลิ น้องมะลิ น้องมะลิเตรียมไว้ให้เด้
ของน้อง
โอ
อจ้ะ
มะลิ้เด้อจ้ะนี่
เพราะว่าน้องมะลิเมียก่อนเมื่อวานนี่กับอัน
ลิ้นลิ้นดามาเฮงจัดให้พร้อม
แม่น
จัดให้พร้อม
พร้อมพ่อแม่พร้อมครอบครัวเนาะ
แม่นมา
มาเด้อพ่อน้อยแล้วก็
ไปไปหมองหัน
เอฟ ซี สุหมองสุบ่แล้วครับมื้อนี้
ไปไปในนวล เห็นมาประตู
เอา
ไปมานี่
ให้น้อง
เอาพ่อบักลาเอา
น้องจับขัน
เอาน้อง
จับน้ำกัน
จำกันนี่ล่ะ
จับน้ำกัน จับขัน
อ้าวบัดนี้อธิอธิษฐานเด้อสิ่งใดที่บ่ดีสิ่งใดที่ผิดพลาดพลั้งไปก็ต้องขออโหสิในเด้อพ่อกับแม่เมียไปบ่สร้างหยังบ่งามก็
โอ้สีให้
ลูกเต้าล้อหลานนี่ก็ต้องขออภัยหลายๆเนาะ มื้อนี้เป็นมื้อ
เออโหสีให้แล้ว
สันวันดีของปีใหม่ไทยเนาะ สิได้รดน้ำดำหัวให้พ่อให้แม่ ก็ขอพรจากพ่อจากแม่เพื่อว่าสิดำเนินชีวิตต่อไป ก็ขอให้พ่อแม่ให้อายุมั่นขวัญยืนอยู่น้ำลูกน้ำเต้าคำหน้าคุณหลังให้ลูกให้เต้าเด้อเอาบัดนี้ สาธุ เอา
กาแฟกาแฟก็เสียแล้ว
หาเงินก็ให้
อืม
เจริญเจริญ
รวยอยู่ดีมีแห้ง
เอา
ทำการทำงานก็ให้เจริญ
อืมขอพรจากพ่อจากแม่ พี่น้องบ้านเฮาก็
กาแฟ
กลับมาจากบ้านกาแฟก็ไปติกาแฟ
กาแฟ ให้กาแฟน้ำแน่เอาไว้ป้อนให้กาแฟน้ำแน่กาแฟอยากได้กาแฟไหมพี่น้องอยากได้ป้อนอยากได้ป้อนน้ำโม้
เออ กาแฟใส่ล่ะ โอ้ยกาแฟเนาะอีหล่าเอ ยกาแฟก็มารดน้ำดำหัวให้พ่อให้แม่ตีล่ะ
เนี่ยกาแฟอยากได้ป้อนน้ำโม เออกาแฟก็
โอ้ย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 
เดี๋ยวใส่กล่อง
ดีมีแห้งคือ
นี่ล่ะ
พอบ่เด้อ
โม
สิ่งใดสิ่งที่บ่ดีสิ่งใดที่มันพลาดพลั้ง
เห็นโมเห็ดเที่ยวเอาน้ำมา
ลูกเต้าเฮ็ดผิดพลาดพลั้งก็ขออภัยหลายๆเด้อเพิ่นว่า
อันนี้ออกก่อนเดี๋ยวจะเปลี่ยนย่ามปานนั้นเราจังเปลี่ยนหดนะหดน้ำ
เนาะ เออเอาเปลี่ยนเสียเปลี่ยนผ้าทาแป้งอาบน้ำให้พ่อให้แม่
ตั้ง
เป็นประเพณีของอิสานบ้านเฮาหลายผู้หลายคนก็ก็อยากมาที่มาจากกรุงเทพกรุงไทยก็อยากเฮ็ดจังซี่ให้พ่อให้แม่แต่บางคนก็โอ้ยข้าตาเมาอยู่เนาะมาเห็นลูกเห็นเต้าเห็นพ่อเห็นแม่ก็ดีใจ นี่มื้อนี้เฮาก็เฮ็ด เป็นตัวแทนให้กับพ่อกับแม่ให้กับพี่น้องบ้านเฮา
เฮ้ย
เอาแม่ตัวมาเอาน้ำมาหด เอาบัดนี้พ่อกับแม่เลยเปลี่ยนเสียเป็นผ้าให้นุ่งที่
เปลี่ยนเสีย เปลี่ยนบ่ได้เปลี่ยนดอก
แต่ว่า
เสียมาแม่ไม่ตัวเป็นหยัง
อยู่ในกระเป๋าเด้อ
อัน
มีรางวัลอยู่ในกระเป๋าอย่าถอดอย่า
เปลี่ยนเสียแต่ว่า
อืม
ถอดนั่น
แต่ว่าพอเราบ่ได้เปลี่ยนดอกแต่ว่าเราได้จานอยู่เด้อจ้ะ
เออบ่เป็นหยังดอกบ่เป็นหยัง เออเออเอาเอาเอา
แม่น
อืมนี่ละ
แต่ว่า
เสียใส่ลุยนี่แล้วที่พ่อ
แม่นพอก็ได้อยู่
เออเออเออ เอาเอา
เราปุ๋ยบ่นุ่งที่เสีย
อย่า
บ่เป็นหยังดอกพ่อ
กระแรงคุณนิโคล่ะพ่อแจกผู้เฒ่าจ้ะแจกแบ่งกันไป
อืม แม่นคุณนิโคเขามาให้กับ
แบ่งกันแล้วเฮาก็มาแจก
ผู้เฒ่าผู้ล่านั่น
ทีมงาน
ให้พ่อให้แม่คือเก่า
ให้เป็นของขวัญให้พ่อให้แม่
แม่น แบ่งผู้นั่นผู้นี้ไปสุคนล่ะจ้ะ
แม่น
น้องไปนำ
ให้นวลดึงลงดีๆ
กูสมก่อน
ประตูสองวัน
เอา อืม สิ่งใดผิดพลาดพลั้งก็ขออภัยเด้อพ่อแม่เนี่ย ไปบ่สร้างหยังบ่งามลูกเต้าที่ผิดพลาดมาก็ต้อง ให้
ผู้ฝากเสียมาให้กันนุ่งก็ได้
อภัยแน่เด้อเพิ่นว่า ก็ให้พ่อให้แม่อายุมั่นขวัญยืน
นิโคเด้
ให้ตาให้ยายพี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนล่ะครับ อืม เอา
เย็นเย็นๆก็เถอะ
ผู้ที่บ่ได้มา
เปิดอันนั่นสายยางเขาจะมาทำไมสายยางไป
อืม <laughs>
สายยางเอามาแม่
อย่าถอพ่อสิหนาวว่าติอืมเอา
หนาวไหนอาบน้ำ
ดีแล้ว
อืม
อาบน้ำตัวมื้อนี้
แม่นแม่น
อาบน้ำตัวมื้อนี้
อาบอาบ โอ้ยน้ำน้ำดอกคูณอย่างดี
เอามา
แต่ก่อนกับพญรุ่นก็เคยไปจังซี่ล่ะไปอาบน้ำให้พ่อให้แม่แต่เดี๋ยวนี้เล่าก็เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
เด้ อ เอาเราก็เหมือนเราก็อาบให้พ่อแม่พ่อ
เบิ่งแล้วก็น้ำตาไหลเด้ ในชีวิตที่
นี่ล่ะเออ
ผ่านมาน่ะ
นวล
ก็เคยพลาด
อยู่ดีมีแห้งน้ำโลก
โอ้ใส่หัว
ผิดพลาดก็
น้ำหลาน
ตัวใหญ่ด้วย
ขออภัยเพิ่นคือกันจังซี่ล่ะครับ
สุขภาพแข็งแรงเด้อ
ขอให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อพ่อกับแม่เพิ่นว่าพ่อเฒ่าแม่เฒ่าก็ส่ำพ่อส่ำแม่เฮาเนาะ สิ่งใดที่บ่ดีสิ่งใดที่มันพลาดก็ต้องขออภัย สุผู้สุคนล่ะครับ
มีแห้งเด้
กลับจากกรุงเทพกรุงไทยก็
อ อยู่น้ำลูกน้ำเต้าเป็นว่า
มา รดน้ำดำหัวให้พ่อให้แม่เนาะ
ไปเจริญเจริญ
ที่ล่ะ อืม มาเด้อลุงลั่นเอ้ยอยู่ทางชัยภูมิหนองทางหนองบัวระเวนั่นมาเด้อมาเด้อ
เออพี่น้องมาส่งน้ำพ่อแม่กับกัน
แต่ว่ามื้อนี้ก็ลูกหลานหรือว่าหมู่นารุ่นก็เทศแทนนั่นล่ะมาบ่ครบก็บ่เป็นหยังดอกก็หมู่ทีมงาน้
อยู่ดีมีแห งกัน
นายุทธนาพิษหมู่นั่นล่ะเบ้าแอ
มาเด้อสงแท่น
ลูกน้ำโขง แม่น้องไผ่
สงแท่นอยู่เด้ออยู่ดีมีแห้งสุคนนั่นล่ะผู้บ่ได้มากก็ได้
แม่น แม่นแม่น นาติ๋มหมู่นั่นล่ะก็เป็นตัวแทนให้
เขาก็สงแท่นเป็นตัวแทนสุคนจัดโตก็ได้
กับทีมงาน ตัวตัวแอดมินตั้มก็มาเด้อแอดมินตั้มก็มาเป็นคนใส่ซองขาวซองเต็มเต็มพูนพูนให้กับพ่อกับแม่ละมื้อนี้
แอดมินกับน้องมะลิ
แม่น้องมะลิก็มาแล้ว
เอา
เอา
นิโคก็มาเด้อนิโคเอ้ยใส่เสียใส่เสียก็เด้อ
แม่นนิโคมาเด้อมื้อนี้ก็ เสียนิโคคือเก่าหั่นล่ะเพิ่นว่า
ไปให้แล้วไปสงกรานต์ตู้ผู้เฒ่า
อืม แม่นแม่น
เดี๋ยวเล่าคือเก่าละสิ
บางเที่ยเว้าไปก็โอ้ยน้ำตาไหลน้ำตาตกในพี่น้องเอ้ย
หลายจ้ะ
เห็นภาพเก่าๆที่ผ่านมาแต่ก่อนก็บ่
เจริญเจริญไปทำการทำงาน
พอท่านมีกล่องมีหยังก็นำเสนอให้พี่น้องของเบิ่งเนาะตอนสมัยวัยรุ่นต่ออยู่น้ำพ่อน้ำเมียแต่ก่อนเนาะ
ดี จะให้
ก็เห็นแบบภาพแบบนี้บางเที่ยก็อึกคือกันเด้
หาเงิน
เอาสู้ไปครับชีวิตเฮาต้องสู้ไปต่อ
รวย
เฮาบ่ต้องท้อล้มแล้วต้องลุก ประคับประคองในชีวิตให้ผ่านพ้น ทุกสิ่งอย่างมีอุปสรรคแล้วก็
น้ำบ่
แม่นต้องเข้มแข็งแล้วก็สู้ไปครับ
เติมเติม
เติมน้ำ
อย่าน้ำเย็นเด้ออย่าน้ำเย็นเด้อ
น้ำมาเติม
เพราะว่าแดดๆมันสิพอกับแม่สิสะบัดแดดเด้สะบัดร้อนเอาน้ำ
เย็นเติมน้ำ เติมน้ำตัว
เอา
หมูสงอยู่อบตว่าน
ว่านนี่สงสงเมื่อวานเป็นแต่เย็นเย็น
แม่นแม่นแม่น
หนาวบ่แม่หนาวบ่แม่ดอก
เออน้ำเย็นๆบ่ได้เด้มันสิสะบัดเด้ ผู้บางคนก็เป็นโรคเป็นภัยอยู่กับบัดบัดว่าแล้วเนาะ
เงิน
เอาน้อง
การทำงานก็ให้ เจริญเจริญ
อืมเอาบัดนี้
ไปทำรวยๆประกัน ตัง
อ่า
แซ่บ
กินข้าวแซ่บๆกินข้าวหลายๆเด้ออีเมียว่าเตี้ย
เขาแซ่บเป็นยังดอกว่า
สิได้อ้วนคืออีหลาว่าเตี้ย
เขาแซ่บ
เอา
ลงรุ่น <laughs> ลงรุ่นสงรุ่นโมพี่น้องอ๋อ
เด้อบัดนี้ให้พ่อให้แม่บัดนี้ส่งให้พ่อให้แม่ให้อยู่มั่นคนยืนอยู่นำลูกนำเต้าอยู่นำลูกหลาน
เอาน้ำมาเติมไป
กินข้าวแซ
<laughs> มาป่า
่บๆมีแฮง
เปิดสายยางเข้ามา
อ้าวบัดนี้ฮะ อืม
เอาแป้งมาแน่น้อง
อยู่ดีมีแรง
แป้งยุดไปกระต่ายมาตู้นั่นล่ะ
สุขภาพแข็งแรงกินข้าวแซ่บๆอ้าววันนี้
อืม อืม
มีของแซ่บครับ
แม่นแม่นกินข้าวแซ่บผมนอนหลับดีแต่ละแม่ยายนวลเอ้ยนี่เอายายนวลเอาเหนียว
กินข้าวแซ่บแล้วมื้อนี้ กินแซ่บ อืม
อยู่ดีมีแรงกินข้าวแซ่บๆให้ร่ำรวยๆอยู่ดีมีแรง
เด้อพี่น้องมาส่งน้ำกันส่งพ่อส่งแม่อืมไปแต่ใส่ซ้ำมาเลยถ้าแป้งให้ไปถ้าแป้งให้
อ้าวสาธุ อายุมันคนยืนเด้อ
ผ้าขวดผ้า
ถ้าแป้งให้บ่นี่เอาถ้าแป้งถ้าแป้ง
พ่อแม่เอ้ย เอาบัดนี้เอา
แป้งไอ้
แป้งสิได้เย็น
เอาท่าแป้งอีหลามันมา
ถ้าแป้งให้ถ้าแป้งให้
สาธุขออนุญาตแล้วพอ
เอา อืม
อืม
อืม <laughs>
ลูกหลานแล้ว
มาเด้อพี่น้อง
ถ้าแป้งให้พร้อม
เอา
<laughs> ถ้าแป้งให้พร้อม
เอาฮะ
อืม
เอา
เอา
ฮะ
ไปที่สงประตูกับลุงรุ่นพะนะ
ลงประตู
เย้
อืม
เนี่ย
เอามานั่งพี่กันนะไปที่สง
เอาเออตั้งนั่งเดี๋ยว
อืม
คนละปั้นละปั้น
อ้าวอยู่ดีมีแห้งเด้อไปเอ้ยไปทำมาค้าขายหรือว่าไป ทำการทำงานก็ให้เจริญรุ่งเรืองให้เจ้านายเพิ่นฮักเพิ่นหอมเด้อบักหลาเอ้ย เอาเอาเอา
เลื่อนไปเลื่อนได้ไปเด้อ
เกี่ยวขาดปลอดภัย ไปหน้ามาหลังให้ลำๆรวยๆ
เออทำเรื่อย
ให้ลูกให้ป้าเดี๋ยวอาศัยนำเด้อภายภาคหน้าต่อไป เอา
เป็นยังไงเจริญเจริญเป็นงานก็ให้ได้แต่งานที่ดีมีหน้าที่การงานเด้อ
อืม บางเทียมัน บางเทียน้ำน้ำที่หดให้ลูกให้หลานน้ำหดให้พ่อแม่บางเทีย
กิน
มันออกจากน้ำตาด้วยพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามัน
คุณเด้ อเจริญเจริญ
มันนึกที่ว่าภาพเบื้องหลังที่ที่ผ่านมาแม่เนาะ เอา
ไป
ลาไป
เยี่ยนอ้ายบัด
สู่งานต่อไปเอาไป
จังไดก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี
อืม
อันสุหมองสุบอนมีความสุขเด้อจ้ะปีใหม่ไทยนี่ขอให้เจริญรุ่งเรืองสุหมองสุบอนจ้ะอยู่ดีมีแห้งเด้อจ้ะ
ครับ อยู่ดีมีแห้ง ครับ
เอาไทยอันดอย
เอา
อา
อยู่ดีมี่แห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ
เอ้ยเก่งกันเด้อลูกเอ้ยลูกเต้า
เป็นโลโก้ลมไส้ให้ลูกให้หลาน
ให้อยู่ดี สาธุให้หลาก็อยู่ดีมีแห้ง
ตัวให้สุขภาพแข็งแรง
จงลำลำรวยๆสุขภาพแข็งแรง
บ่เจ็บบ่ปวด มีแต่ความสุขกินข้าวหลายๆกินข้าวแซ่บ
แม่นบอกแม่ตู้กิน
อ้วน ก็
ๆกินข้าวหลาย
ก่อนหลายๆให้น้อง
เจริญเด้อน้องเอ้ย
<laughs> สิได้อ้วนท้วนคืออีหลาบ่เตี้ย
ๆกินข้าวแซ่บแล้วบ่มีหยัง
เอา อืม
บ่มีป่วยบ่มีป่วย
สุดเท่านั้นเนาะน้องเนาะบ่มีป่วย
บ่มีเจ็บ
กินมื้อละกล่องสองกล่องโลดเนาะ
นะครับอยู่ดีมีแห้ง
อืม
ยังให้เจริญเจริญเด้
บ่เฒ่าบ่เฒ่าบ่แก่
อ
อยู่ซ้ำนี้ไปตลอด
พ่อเฒ่า สาวพันปีคือเก่าเห็นบ่
<laughs> ชีวิตต่อไป เออ
เอ้า
ที่ดีมีแห้ง
คำ
มาพี่น้องเป็นตัวแทนพี่น้องเออ
คำนี้อวยพร เอา
ทาแป้งให้
อืม
พ่อแม่
โอ้
โอ้
โอ้ยขอบใจหลาย
เดี๋ยวจะได้เย็นๆซุ่มๆ
หลายเอ้ย
อยู่เย็นเป็นสุขสุขปี
โอ้สิได้
อยู่เย็นเป็นสุขตลอดปีตลอดไป
หอมๆมาเตี้ย อืม
อืม
อืม โอ้แป้งก็พอออกพี่น้อง
แป้งบ่พอ
เอาเทโพกโลดนี่ล่ะ
แป้งบ่พอ
จะได้เทโพะ
อืม
เรียโปเลยติ
ฮะ โอเค
เอา
เอา กล้องมาขึ้นเตี้ยเอาไป ก็ขอบคุณ เอฟ ซี สมองสวัสดิ์แล้วครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามมื้อนี้เป็นรถน้ำดำหัวให้พ่อให้แม่รถน้ำพ่อน้ำแม่เนาะ ก็ เอฟ ซี สมองสมบัติที่ขึ้นมาบ้านก็ เวลากลับก็ขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อผู้กำลังสิมาเดินทางก็ปลอดภัยครับ ก็ขอบคุณคุณนิโก้ที่มอบเสียงงามแล้วก็ขอบคุณลินดาไม้เฮงหรือว่าน้องมะลิที่มามอบ ซ่องขาวๆเต็มๆให้กับพ่อกับแม่เนาะ
ขันแนวใส่ขันให้
แม่น
ลงน้ำ
เอาจังได๋ก็เดินทางปลอดภัยอยู่ดีมีแฮงสุขผู้สุขคนครับมื้อนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องสำนีครับสวัสดีคร
สวัสัดีปีใหม่ไทยค่ะ
บ